สวัสดีครับผมเบนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้าง ICS นะครับตรงข้ามกับไอคอนสยามเลย วันนี้มาทำอะไรมีปัญหาเรื่องหลุมสิวคือแบบชัดมากที่เห็นว่ามันเนียนๆอย่างนี้คือฟิลเตอร์กล้องนะฮะมีรองพื้นมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยว clean หน้าจะเห็นชัดเจนขึ้น ตอนนี้ผมถึงหน้าสาขา Gangnam Clinic แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาทำเป็น Pico Way ก็เป็นการรักษาหลุมสิวแหละเดี๋ยวไงเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอแล้วก็เดี๋ยวแปะยาชาก่อนนะครับเพราะว่าการทำเนี่ยมันต้องแปะยาชาก่อนนะฮะเขาบอกว่า หลังจากทำเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งแต่งหน้าหรือว่าไปออกแดดนะครับให้พักสัก 2-3 วันก่อนนะครับก็ตอนนี้เคลียร์คิวมาเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวอยู่บ้านเนี่ยยาวๆเลยโอเคเดี๋ยวไปแปะยาชากันนะครับเข้าไปแปะยาชา คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก่อนที่จะแปะยาชาเราก็ต้องมาคลีนหน้ากันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แต่งหน้ามา เราก็จะต้องมาทำการคลีนออกให้หมดนะครับ หรือใครที่แบบไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าก็ไม่ต้องแต่งหน้ามาเลยก็ได้นะครับ
โอเคมาแล้วยาชา ตอนนี้ก็จะรู้สึกเย็นๆนะฮะโปะไว้นานกี่นาทีครับ
ประมาณ40 นาที
ระหว่างแปะยาชานะครับ เราก็นอนชิลๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก
เราจะแรปหน้าอย่างนี้ไว้ประมาณ 40 นาทีนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นโจ๊กเกอร์เลย <laughs> การดูแลตัวเองก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่กลับไปบ้านแล้วก็คลีนหน้าด้วยน้ำเกลือเท่านั้นงดแต่งหน้าแต่งอะไรนะครับที่จะทาได้ก็มีแค่ครีมกันแดดอย่างเดียวนะครับก็งดสกินแคร์ทั้งหลายงดล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะครับการที่เรามาทำเลเซอร์หลุมสิวเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับที่มันจะเป็นแบบจ้ำแดงๆดูแบบมีเลือดซิบๆเลยอันนี้ก็คือเครื่องเนี่ยมันจะทำให้ลดรอยแดงแบบนั้นลงนะครับการที่แบบเห็นรอยแดงเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะดีนะครับเพราะบางทีมันทิ้งริ้วรอยไว้นานกว่าจะหายนะครับอันนี้เขาบอกว่ามันจะแค่แป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็จะดีขึ้น
เอาละครับครบ 40 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันเลย ก็มีแอบกังวลนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าหมอชวนคุยดีมากครับ
คุยกันก่อนกังวลอะไรเป็นพิเศษ
ครับ ก็จะมี ตรงจมูกนะครับที่มันเป็นรูขุมขนใหญ่ๆแล้วก็พวกรอยสิวต่างๆ
อ่าฮะ เดี๋ยววันนี้หมอยิงให้2โหมด โหมดแรกจะเป็นเรียกว่าโทนนิ่งละกัน
ครับผม
เป็นการยิงเพื่อแบบลบพวกรอยดำรอยแดงของสิวให้มันแบบดีขึ้น กับอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดที่ใช้กับพวกหลุมสิวรูขุมขนนะให้มันแบบกระชับขึ้น โดยปกติมันก็จะหน้าแดงๆอยู่สักประมาณ 3-4 วัน ไม่เคยยิงมาก่อนเลยเนาะใช่ไหม
ตัวนี้ยังไม่เคยครับ
เดี๋ยวยิงโทนนิ่งให้ก่อน อันเนี้ยโหมดโทนนิ่งอาจจะไม่ได้แรงมากค่อนข้างสบาย คนที่มีปัญหากังวลเกี่ยวกับพวกรอยดำรอยแดงจากสิวว่าใช้โหมดเนี้ยเห็นผลค่อนข้างดี
มันก็จะมีแบบกลิ่นแบบไม่ไหม้นิดนึงนะฮะ
มีได้บ้าง
แต่มันไม่ได้น่ากลัวนะใครที่ไม่เคยทำเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเลเซอร์มันน่ากลัวใช่ไหม
เทคโนโลยีเลเซอร์สมัยเนี้ยมันไปไกลมากละ มันจะไม่เหมือนแบบสมัยก่อนที่แบบมีไม่ได้เยอะมากที่แบบยิงแล้วมันต้องหน้าแหกส่วนมากจะแดงแบบน้อยมากนิดเดียวบางคนก็แค่แบบกลับไปก็หายแดงแล้วหรือว่าแดงสักวันหนึ่งเราก็หาย แต่ว่าช่วงแดงๆเนี่ยก็อาจจะต้อง ระวังเรื่องของพวกสกินแคร์นิดนึงอาจจะหลีกเลี่ยงการใช้อะไรที่มันระคายเคืองผิวไปก่อน พวกที่มันมีคุณสมบัติผลัดเซลล์ผิวหรือว่าทาแล้วมันรู้สึกแสบๆระคายเคืองหน้าอะไรเงี้ยอาจจะต้องเลี่ยงไปช่วงที่หน้าแดงๆ
ครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งอีกโหมดหนึ่งก็จะแรงขึ้นหนึ่งสองสาม อันนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบมันแรงขึ้นเนาะ โอเค
เดี๋ยวออกไปรอน้ำแข็งก่อนนะคะ
ครับ
เรียบร้อย
หลัง
โอ้มันก็แดงนิดหน่อยนะฮะไม่ได้เยอะอะไรคือด้วยความที่ มันยังชาอยู่ด้วยมั้งก็ชิลชิลมากใครที่คิดว่าเลเซอร์น่ากลัวนี่มาลองให้แล้วนะก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ปิดโหมด Beauty แล้วนะครับของกล้องนะฮะ ก็จะเห็นว่าหน้าก็จะเป็นรอยเหลืออยู่เท่านี้นะครับ ไม่ได้มีรอยแดงอะไรเยอะเหมือนตอนแรกแค่คืนแรกที่กลับมาถึงบ้านก็เริ่มที่จะไม่ค่อยแดงแล้วอาจจะมีเห็นชัดๆแค่ตรงนี้ คุณหมอเขาบอกว่าให้ใช้น้ำเกลือในการล้างหน้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือ ตอนเช็ดก็ไม่ได้รู้สึกแสบหรือเจ็บอะไรนะครับ ก็ปกติเลยสวัสดีครับ ตื่นเช้ามานะฮะอัปเดตกันหน่อย ตรงนี้ยังพอที่จะเห็นเป็นรอยอยู่บ้าง ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ดีขึ้นเยอะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรอยแดงทิ้งไว้นานนะครับ ความเจ็บอะไรก็ไม่มี ไม่ได้มีผิวแห้งผิวลอกอะไรนะครับงดออกแดดอยู่นะครับ ช่วงนี้แล้วก็งดแต่งหน้าด้วย และนี่คือเช้าวันที่ 3 หลังจากทำนะครับ โอเคนะตรงนี้ก็เริ่มจางและเริ่มจะไม่เห็นแล้วนะครับ จากที่เมื่อวานก็น้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนสิวก็ยังมีบ้างนะครับปะปายเราก็เริ่มที่จะใช้โฟมล้างหน้าแล้วนะครับผมอัปเดตผิวหน้ากันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รอยแดงหายไปหมดแล้วนะแล้วเหมือนรอยสิวอะไรจะเหมือนจางลงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากการเลเซอร์ด้วยหรือเปล่านะทำให้แบบสิวมันยุบลงนะฮะน่าจะเริ่มแต่งหน้าได้แล้วนะ สามารถใช้ชีวิตปกตินะครับ ล้างหน้าด้วยโฟม ล้างหน้าอะไรได้ปกติแล้วก็เริ่มแต่งหน้าเลย เดี๋ยววันนี้ออกไปข้างนอกด้วย อ่ะแถม close up ให้อีกสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีรอยแดงเหลืออยู่แล้วด้วย ออกจากบ้านได้สบาย
โอเคครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ วันนี้ครบ 7 วันแล้วนะครับ ก็ออกมานอกบ้านได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้แต่งหน้านะ เพื่อที่จะ อวด <laughs> อวดว่าแบบหายแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือสิวที่เกิดขึ้นใหม่นะเพิ่งขึ้นนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้นอนน้อยนะ แต่ว่าเนี่ยรูขุมขนก็รู้สึกว่ามัน ก็ดีขึ้นนะรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปตั้งแต่ 3 วันแรกแล้วนะสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเดียวกันอยากจะให้รูขุมขนนะฮะกระชับขึ้นแล้วก็รอยดำจากสิวต่างๆนะฮะอยากให้มันลดน้อยลงก็แนะนำว่าไปทำเลเซอร์ตัวนี้ได้ ตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าไม่เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นมาแน่นอนเขาใช้เครื่องที่แบบเจ๋งมากนะครับมูลค่าเครื่องของเขานะแค่เครื่องเดียวคือ 13 ล้านนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นสาขาให้แล้วกันนะครับว่ามีสาขาไหนบ้าง ชึบ
สาขาก็ตามนี้เลยนะครับ คือมันเยอะมากไง <laughs> จนเราจำไม่ได้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปทำแล้วกันนะครับเขาก็ยิงเลเซอร์ให้โดยหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่จบเฉพาะด้านนี้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ ทดลองทำให้ดูแล้วนะ คือแบบไม่เจ็บ ถ้าเจ็บบอกเจ็บ ไม่เจ็บคือไม่เจ็บนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอตัวกินขนมก่อน จะละลายแล้ว บ๊ายบาย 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 หน้าใสเลยนะ <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวพาไปทำ